โรงเรียนนาคามพิทยาคม โรงเรียนเอกชนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนา ขอเชิญร่วมงาน วันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันเสาร์ที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึงเวลา สิบหกนาฬิกา ณ โรงเรียนนาคามพิทยาคม พบกับการแสดงของนักเรียนชั้นอนุบาลจำนวน สี่สิบ ชุด กิจกรรมแลกของขวัญสำหรับเด็กๆ กิจกรรมการเล่นเกมรับของรางวัลมากมาย จัดเลี้ยงอาหารเครื่องดื่มฟรีจากผู้สนับสนุน ร่วมสนับสนุนของขวัญของรางวัลได้ที่โรงเรียนนาคามพิทยาคมโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า วันเด็กแห่งชาติปีนี้พบกันที่โรงเรียนนาคามพิทยาคมตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา